สวัสดีเพื่อนๆช่องป๊อปทุกคน วันนี้ใครเป็นเมโลดี้ชาวไทยห้ามพลาด เพราะเรานำภาพบรรยากาศงาน BTOB Press Play Party in Thailand สองพันสิบสาม มาฝากทุกคนกันแล้วค่ะ
셋, 넷, Born to be สวัสดีครับ บี ทู บี ครับ
เพิ่มดีกรีความร้อนแรงขึ้นไปอีกเมื่อ เจ็ด หนุ่มวง บี ทู บี ขอทำตามสัญญา โดยการจัดงานแจกลายเซ็นให้แฟนคลับผู้โชคดี จากการซื้อบัตรงาน บี ทู บี Press Play Party in Thailand สองพันสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อย คนได้กรี๊ดกันก่อนใครที่ลานหน้าศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งแม้อากาศจะร้อนแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับหนุ่มๆเลยค่ะ ที่พวกเขาตั้งใจมาเอาใจแฟนคลับกันอย่างเต็มที่สังเกตได้จากใบหน้าปื้นยิ้มของทั้งพวกเขาและแฟนๆ แล้วคงไม่ต้องบอกว่ามีความสุขกันแค่ไหน
한순간 필이 왔어. 본 순간 딱 걸렸어. 어떻게 난 어떻게 Smoke drama.
หลังจากอุ่นเครื่องเบาๆไปแล้วพอถึงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นก็เป็นเวลาสำคัญของหนุ่มๆวง บี ทู บี ที่จะได้แชร์ความสุขและความสนุกร่วมกับแฟนๆ ในงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่เมืองไทย ซึ่งงานนี้พวกเขาเตรียมเพลงเด็ดๆในอัลบั้มทั้งเก่าและใหม่ มาร้องโชว์กันให้ฟังแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว งานนี้ต้องขอขอบคุณ Cube Entertainment และ เอ็ม วาย Entertainment ที่ช่วยสานฝันพาบอยแบนด์สุดน่ารักวงนี้มาให้ทุกคนได้หัวใจเต้นกันแบบไม่เป็นจังหวะ เสร็จจากการโปรยเสน่ห์ให้แฟนคลับชาวไทยแล้ว ทั้ง เจ็ด หนุ่มวง บี ทู บี ก็มีคิวไปจัดงานแฟนมีตติ้งกันต่อที่กัมพูชา ที่สำคัญพวกเขายังจะไปร่วมทำกิจกรรมช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่นั่นด้วย แม้ทั้งหล่อทั้งน่ารักมีความสามารถและแสนดีแบบนี้ แฟนคลับถึงได้รักหมดใจ